วันอาสาฬหบูชา วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ย้อนไปในสมัยพุทธกาล มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นสี่ประการ เป็นวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูป เป็นวันที่พระบรมศาสดาทรงได้พระสาวกองค์แรก เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรก และเป็นวันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัยครบองค์สาม ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมพิธีงานบุญวันอาสาฬหบูชา ในวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี หกนาฬิกาสามสิบนาที พิธีถวายภัตตาหาร ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีถวายภัตตาหาร ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ สิบแปดนาฬิกา ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรให้ครบ เก้าสิบ ล้านจบ
Audio Jungle.